องค์สมเด็จพระทศพลทรงเทศน์ไว้อย่างนี้ ได้กล่าวว่าถ้าสตรีผู้ใด ได้เคยถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนา ถ้าหากว่าท่านผู้นั้นยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานเพียงใด เกิดเป็นมนุษย์ในชาติต่อไปจะมีเครื่องมหารดาประสาทเช่นเดียวกับนางวิสาขามหาอุบาสิกา ถ้าหากว่าเป็นผู้ชายได้เคยถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนา เมื่อเวลาที่พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วมีความเลื่อมใส ขออุปสมบทบรรพชาในพระพุทธศาสนา เมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงตรัสว่าเอหิภิกขุ จึงแปลว่าเจ้าจงเป็นภิกษุมาเถิดเพียงเท่านี้ ก็จะมีผ้าไตรจีวรสำเร็จไปด้วยฤทธิ์ลอยมาจากอากาศสวมลงไปในร่างของท่านผู้นั้นโดยไม่ต้องหาซื้อผ้าเพราะในสมัยนั้นหาซื้อผ้าก็ยากแสนยาก เพราะไม่มีพ่อค้าขายผ้าไตรมากมายเหมือนสมัยนี้ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท การที่นางวิสาขามหาอุบาสิกามีเครื่องมหารดาประสาท ปรากฏว่าเป็นเครื่องประดับพิเศษ ในอีกองค์หนึ่งก็คือท่านมณิกาเทวีเอกอัครมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล มีเครื่องมหารดาประสาทเป็นเครื่องประดับก็เพราะอาศัยได้เคยถวายผ้าไตรจีวรไว้ในพระพุทธศาสนา